พระวรสารโดยท่านนักบุญยอห์น หลังจากนั้น พระเยซูเจ้าทรงสำแดงพระองค์แก่บรรดาศิษย์อีกครั้งหนึ่งที่ฝั่งทะเลสาบทิเบเรียส เรื่องราวเป็นดังนี้ ศิษย์บางคนอยู่พร้อมกันที่นั่น คือซีโมนเปโตร กับโทมัสที่เรียกกันว่าฝาแฝด นาธานาเอลซึ่งมาจากหมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี บุตรทั้งสองคนของเศเบดีและศิษย์อีกสองคน ซีโมนเปโตรบอกคนอื่นว่า ข้าพเจ้าจะไปจับปลา ศิษย์คนอื่นตอบว่า พวกเราจะไปกับท่านด้วย เขาทั้งหลายออกไปลงเรือ แต่คืนนั้นทั้งคืนเขาจับปลาไม่ได้เลย พอรุ่งสาง พระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่บนฝั่ง แต่บรรดาศิษย์ไม่รู้ว่าเป็นพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าทรงร้องถามว่า ลูกเอ๋ยมีอะไรกินบ้างไหม เขาตอบว่าไม่มี พระองค์จึงตรัสว่า จงเหวี่ยงแหไปทางกราบเรือด้านขวาสิ แล้วจะได้ปลา บรรดาศิษย์จึงเหวี่ยงแหออกไป แต่ดึงขึ้นไม่ไหว เพราะได้ปลาเป็นจำนวนมาก ศิษย์ที่พระเยซูเจ้าทรงรักมากกว่าเปโตร ศิษย์ที่พระเยซูเจ้าทรงรักกล่าวกับเปโตรว่า เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านี่ เมื่อซิโมนเปโตรได้ยินว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาก็หยิบเสื้อมาสวม เพราะเขาไม่ได้สวมเสื้ออยู่ แล้วกระโดดลงไปในเรือ แล้วกระโดดลงไปในทะเล ศิษย์คนอื่นเข้าฝั่งมากับเรือ ลากแหที่ติดปลาเข้ามาด้วย เพราะอยู่ไม่ห่างจากฝั่งนักประมาณ100 เมตรเท่านั้น เมื่อบรรดาศิษย์ขึ้นมาบนฝั่งก็เห็นถ่านติดไฟลุกอยู่ มีปลาและขนมปังวางอยู่บนไฟ พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า จงเอาปลาที่เพิ่งจับได้มาบ้างสิ ซีโมนเปโตรจึงลงไปในเรือ แล้วลากแหขึ้นฝั่ง มีปลาตัวใหญ่ติดอยู่เต็ม นับได้153ตัว แต่ทั้งๆที่ติดปลามากเช่นนั้น แหก็ไม่ขาด พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า มากินอาหารกันเถิด ไม่มีศิษย์คนใดกล้าถามว่าท่านเป็นใคร เพราะรู้ว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูเจ้าทรงเข้ามาหยิบขนมปังแจกให้เขา แล้วทรงแจกปลาให้เช่นเดียวกัน นี่เป็นครั้งที่3แล้วที่พระเยซูเจ้าทรงแสดงพระองค์แก่บรรดาศิษย์หลังจากที่ทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย ข้อคิดจากพระวรสาร เมื่อลูกที่จากบ้านไปเป็นเวลานานกลับมาเยี่ยมบ้าน แม่มักจะแสดงความรักต่อเขาโดยการเลี้ยงอาหารพิเศษ การปฏิเสธไม่กินอาหารเท่ากับปฏิเสธความรักของผู้จัดเตรียมอาหารนั้น ปกติแล้วถ้าลูกบ่ายเบี่ยงแม่มักจะขยั้นขยอให้กินบางสิ่งบางอย่าง เหตุผลหนึ่งที่แม่ทำเช่นนั้น อาจจะมาจากสัญชาตญาณของความเป็นแม่ ที่เคยให้น้ำนมหล่อเลี้ยงเลือดในอกของตนให้เติบโต บทบาทของพระเยซูเจ้าในพระวรสารวันนี้คล้ายกับแม่คนหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่แม่ไม่สามารถทำได้ แต่พระเยซูเจ้าทรงสามารถทำได้คือ พระองค์สามารถเลี้ยงดูเราด้วยพระกายและพระโลหิตของพระองค์ ในฐานะเครื่องหมายแห่งความรักยิ่งใหญ่ พระองค์ประทานศีลมาสนิท อาหารและเครื่องดื่มพิเศษแก่เรา อาหารฝ่ายจิตที่หล่อเลี้ยงวิญญาณของเรา ทุกครั้งที่รับศีลมาสนิท สิ่งหนึ่งที่เราควรตระหนักอยู่เสมอคือ เรากำลังรับเครื่องหมายแห่งความรักยิ่งใหญ่ ที่พระเยซูเจ้าทรงมีสำหรับเราแต่ละคน